นะครับ
เอาวันนี้บรรยากาศนะครับในเบิ้งนะครับ
อันนี้โต๊ะไหนครับโต๊ะ
อันนี้งานเลี้ยงนะพี่น้อง
นักร้องเขาครับเนี่ย
อันนี้ทีมงานนักดนตรีนักร้องนะครับมานะครับไม่โอ้มีแต่รอยยิ้มนะครับ
มันแมนอยู่ว่าตะดอนนักร้องแต่ขึ้นเวทีก็คือว่าเห็นหน้าตาแบบนี้
มาเป็นคู่นะครับ ทีมงาน เดี๋ยว
บอก
กล้องมาถามผู้อาวุโสนี่คืออาจารย์อึ่งนะ
ว่าไปขึ้นเวทีก็คือว่าเห็นเนี่ย บอก
มือเบียด
มันถึงไฟบอก แต่ว่ามีรออยู่เดียวเนาะอยู่เนาะ
พยายาม เป็นสอบถามไอ้อาจารย์ผู้อาวุโสมาในจักหน่อย
อาจารย์บอก
ปีใหม่แล้วเป็นยังไงครับคิดเสียเมียใหม่บอกโอ้ยว่าพี่เบียร์ได้กับเขาแซ่บว่าปีนี้ครับก็เป็นทีมงานเรา
อาจารย์ปีใหม่อะไรบ้างไหน คือ กินกับแซวเก่า
กินก็แซ่บ
คือได้ยินข่าวว่าอยากได้เมียใหม่
บอกเขาเจ้าหยอกได้แดนเซอร์ด้านน้องหลายได้
บอกหยอกนะครับ
นะครับ
บอกหยอกนะครับบอกหยอก
อันนี้ทีมงานครับนักร้องนักดนตรีนะครับทีมงานนักร้องนักดนตรีโรงลาบระเบียงอีสานนะครับ
ไอเดี๋ยวถามในตะดอนว่า
ว่าจังไหน
มันเป็นพนักงานทั้งเบิดอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยมันไม่มีตอนนี้เนี่ยอันนี้เฉพาะนักร้องเนี่ย
ถามในมันแม่นเบิดอยู่บ่เนี่ย
หันกล้องไปทางหุ่นเหรอ
หันกล่องนะเอาเงินใส่มาจ่ายเขาจะถามไหม
ฮะ นี่เนี่ยพวกบอยกูเนี่ยเอาเสื้อสมศักดิ์
เสียเงินใส่มาจ่ายเขาแล้วก็เดี๋ยวเนาะ
กับบริหารก็ได้เงินจากพี่น้องเขานี่แหละนะครับผู้มา
บอกโอ้
อุปถัมภ์อุ้มชูเขานี่แหละ
ขอบพระคุณแฟนคลับระเบียงอีสานนะครับ
ครับ คันบ่มีพี่น้องเขาก็อยู่บ่ได้เด้พี่ครอบครัวใหญ่เด้นี่
ที่ช่วยอุดหนุน ครับ
อันนี้แค่อันนี้แผนกได้นี่ทีมงานเสียสมศักดิ์นี่แผนกครัวนะครับ
ตัวตึงหลังครัวครับตัวตึงอ่ะ
ครับผมตัวถึงนะเอาสัมภาษณ์สมศักดิ์ด้วยแล้วก็ซอใหญ่แล้วด้วยนะครับปีนี้เป็นปีดี
สมศักดิ์ครับ
ครับผมสัมภาษณ์จังหน่อย
สมศักดิ์ว่าเมื่อนั้นมีเป็นอย่างไรปีใหม่มีเรื่องอะไรที่ว่าเขาขว้างหินขว้างอะไรใส่เขาไม่เก๋เหรอ
ผู้ใดสมศักดิ์บ่มีดอก
บ่มีบอก
ปีใหม่
นี่ถ้าว่ากินปีใหม่เขาขว้างอะไรมาใส่มันบอก
อันนี้แผนกหลังครัวได้กับเขานี่อยู่หลังร้าน
แกล้งตำรวจมันพ่อไม่หมดเลย นั่นแหละคนเห็นยังไงพอดีก็เป็นแบบนี้ละ
สมศักดิ์ก็บอกมันตัว
สมศักดิ์ ปีใหม่เลยอยากได้เมียใหม่บ่ ว่าเอาโลดเอาโลดโอ้ยปียังเนาะ
ว่า เนี่ยไม่เบาเยอะไป
บ่อยากได้กับว่าที่บ่อยากได้
ลูกผู้ชายตัวจริงนะสมศักดิ์จะตอบว่ายังไงมาถามดู
แต่ก่อนคือตัวตึงแท้มือเลยเนาะ
มันมวนได้สมศักดิ์
บอกโอ้
นะครับรับประทานอาหารไปด้วยกินเขาแล้วสิไม่การเจ้าของขวัญกันเด็ก
แต่ว่า ว่าเอาเงินใส่มาจ่ายเขาจะกระเดีย
แมนวัดนั่นนี่พี่น้อง้
โอ ยปวดอ่ะเว้ย
ครอบครัวโรงแรมระเบียงอีสานนะครับ อันนี้เป็นดาวครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจักน้อยนำเสนอเนี่ยอันนี้นะครับสวยที่สุดในลาดปลาเค้า76แล้วนะครับนี่สมปองครับ
สวยสุดเลย อ ยู่ตั้งแต่ร้านลาบเป็ดอุบลนะเนี่ย
ขวัญใจ พอธรรมดาเนี่ย
ทีมงานเจ๊ว่า
ตั้งแต่สมัยนั่งยังเป็นตะเตาะอยู่เนี่ยพวกเหมือนจะสวยขนาดเป็นขวัญใจ
ไม่เมาไม่กลับบ้านทีมงานนี้ไม่เมาไม่กลับบ้าน
นี่ หามกลับก็ ไม่อยากกลับเดี๋ยวนี้ไว้ได้ดี เป็นได้แซ่บว่าล่ะแซ่บว่า
อันนี้
แซ่บ
ย้อนอันนี้โต๊ะอะไรโต๊ะเด็กเสิร์ฟเหรอ
อันนี้พนักงานเด็กเสิร์ฟเรานะครั้บ
โอ ยแต่คนสวยเนาะ
ดูแต่ละคนต้องซูมความสวย
แต่ว่า นี่ของหน้าของแท้นะยังของแท้อยู่ยังไม่แบบว่าเปลี่ยนเท่าไหร่
ครับผมนะครับ ต้องเอาหนูหินเขาก็มานี่
ของ
นี่
ยังไปนะเว้ยไทยจะคนงามนะมึงอะไรเนาะโอ้ยเนาะ
ทายดีๆจะลำเอียงเมื่อสั้นกันอย่างเมื่อใส่โอ้ จะสั่นจะสั่น
เดี๋ยวถูกเปิดเผยได้มึงเนี่ย
ครับผม อันนี้คือนะครับงานเลี้ยงย้อนหลังของเราเกิดแล้วก็ปีใหม่กับทางร้าน
อันนี้ โต๊ะพนักงานเด็กเสิร์ฟ
ครับผมเบิ่งกับเขาที่พี่น้องฟ้าขึ้นหลายหลากหลายเนี่ยล้นโต๊ะนะครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ผู้บริหารแล้วก็รวมทั้งพนักงานแล้วก็มันจะเป็นหลังครัวหน้าร้าน
เป็นตัวแทนแล้วกันตัวแทนผู้บริหารร้านระเบียงอีสาน
ครับผม
อันนี้ก็อะไรเด็กครัวเหรอ
อันนี้แผนกมันจะเป็นหน้าร้านก็มีนี่น้องน้ำนี่แผนกรับก็มีนะครับแผนกรับก็เดินอาหารครับนะครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้หลานของนี่หลานไหนเนาะโอ้หลานโอ้หลานจากกันใหญ่ไปเลยเนาะโอ้หลานนะครับไม่ใช่ลูกนะครับ
หน้าคือผู้ใดว่าคุณเป็นกัปตัน
เด็กเสิร์ฟที่นี่ไม่มีลูกมีผัวครับ
หน้า
เด็กเสิร์ฟมีนักร้องไม่มีลูกมีผัว
เห็นจมูกแล้วคุณ อันนี้นะครับนะครับเราแผนก
ในครัว มีแต่ลูกแต่หลานครับ
ใช่ อันนี้แผนกไหนดีกว่าแผนก
อันนี้ในครัวครับ
กัปตันก็มีแผนก
โอ้กัปตันผสมกันร่วมกัน
เดินอาหารนะครับนี่ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
นี่กัปตัน สุดยอดของกัปตันระเบียงอีสานของเรา
โอ้ ครับผมนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมนะครับ
อันนี้นะ
นี่คือทีมงานอันนี้มาไม่ครบวันนี้
วันนี้มาไม่ครบครับทีมงานแดนเซอร์ระเบียงอีสานวันนี้มาไม่ครบ
ที่จริงมีเป็น 10นะครับทีมงานแดนเซอร์ น้องฟุกแดนนะครับนี่นะครับ
จริงๆแล้วมาแค่6 คนเนาะ
โอ้ 6 คนนะครับสุขสายด้วย
4 คนแต่วันนี้มากลับบ้านก่อน
แล้วก็น้องๆแต่ละคนก็น่ารัก
น่าจะไปเรียนหนังสือครับนี่ตัวตึงเหรอ
ตัวเป็นเยอะ
ทุกวันนี้เป็นคนดีนะครับทุกวันนี้เป็นคนดีแล้ว
อันนี้โค้กนะ
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
น้องมิ้น ก็มีหลายชื่อไง
น้องมินเหรอ
น้องมิ้นมันมีหลายชื่อหลายคนบางครั้งก็เรา
อย่าลืม
ตั้งฉายาให้
นะอย่าลืมเวลาเต้นนะจัดท่าพิสดารให้ป๋านะ
ใช่ไหม โอ้
สอนไปยังไงท่าพิสดารจำได้นะ
นี่ ทายา
ท่ายากท่าพิสดาร
นี่ตัวดู
ยกขาข้างเดียวเนี่ย
นี่
ยกขาข้างเดียวยกขาข้างเดียว
เอาให้แบบโอ้โหหน้าเวทีเลือดกำเดาไหลเชียว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ทีมงานต่อไปทีมงานต่อไปสัมภาษณ์ดูขออนุญาต รบกวนเวลารับประทานอาหารทีมงานการทีมงานการนะครับผู้ดูแลความปลอดภัย
อันนี้ ทีมงานกาดครับ กาดของเราก็ประมาณ10 กว่าคนแต่วันนี้น่าจะติดธุระ
ครับผม ครับผมกับข้าวเป็นไงพอกันไหมวันนี้
ส่วนมากจะเป็น
พยายามว่าขาดเหลือยังสร้างเหลือเด้อแล้วมา
ทีมงานกาดของเราครับน่ารักเหลือเกิน
ทีมงานการ ครับผมนะครับแล้วก็นะครับทีมงานการเราก็ดูแลความปลอดภัยทุกวันให้ FC เราที่มาเที่ยวร้านระเบียงอีสาน
ครับ สับเปลี่ยน กันไปมาว่า
ครับผม
มีกี่คนครับทั้งหมดมีคน10 กว่าคนใช่ไหม14 คน
14 คน
สลับเปลี่ยน
ทีมงานการ
วันไหนมีคอนเสิร์ตมีอะไรก็จัดมาเยอะหน่อย
ครับผมนะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์ด้วยนะครับ เสียงอะไรแว่วๆอยู่ข้างหลัง
อันนี้โต๊ะเนี่ย
อันนี้คือโต๊ะอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ
โต๊ะมี
โต๊ะ VIP
โอ้
โอ้โห
รู้สึกว่า
เสียโต๊ะ
ตองดูนี่มันเกินกับข้าวไปนะนั่งสองคนสามคนทำไมเยอะจัง
นี่เสียโต้งครับ ครับผมนะครับ เคยเห็นโต้งบ่อยในร้านไทยมาเที่ยวนี่
ตัวตึงนะครับตัวตึง
ตัวตึงที่ร้านเรา
วันนี้ห้ามมีเรื่องนะครับห้ามมีเรื่อง
ครับผม ไม่มีไม่มี
มันโมเมนต์หมอลำบานเขาได้หลายเรื่องโหทำมือเดียวหรอคดีเก่าก็ยังมีนะคดีเก่ายังมีอยู่เลย
จบแล้วจบแล้วตรงไว้
บอกศาลอำนาจอีก2 มือเนี่ยเขาขึ้นศาลไปแล้ว
อ๋อ
บอกแล้ว บอกเลยอย่าเก่งอย่าเก่ง อย่าเก่งอย่าเก่งครับนาห้า
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีการจับฉลากสักครู่เดียว
เก่ง เอาไว้ต่อคลิปหน้าครับ
คลิปหน้าเราจะมีการจับฉลากนะครับแต่ช่วงนี้นะครับบรรยากาศเรียกพนักงานพี่น้องนะครับวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังแล้วก็วันปีใหม่นะครับเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ